お前はもう死んでいる。
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたいのに。
ทุกคนฮะ วันนี้ผมจะมาตอบ Q and A แล้วนะฮะ ทุกๆคน มาคำถามแรกกันเลยนะฮะ อืม รอนาน เราชอบกินน้ำชานมเย็น แล้วชอบสีม่วง สัตว์ที่ชื่นชอบก็คือ แมวนั่นเองนะคะ ชอบแมวเป็นพิเศษ เราอายุสิบเอ็ดปีเองอ่ะ ก็ เออ My favorite animal is a cat. อายุบอกไปแล้วฮะ ทำ YouTube เพราะว่าเราเห็นคนอื่นทำกาชาไลฟ์สนุกสนานกัน เลยอยากทำกันบ้าง เราเกลียดอะไรมากที่สุดเหรอ นั่นก็คือตุ๊กแกนั่นเองทุกคน เวลาเราอาบน้ำเวลามันเกาะด้านบน เราก็จะอาบน้ำไปดูมันไปอะ เกลียดที่สุดเลย ชอบฟังเพลงนี้ฮะ เพลงเนี้ยผมชอบฟังมาก พี่ชายเปิดให้ฟังตั้งแต่ผมเด็กๆ ส่วนมีแฟนยังเหรอ ยังฮะ มีแค่จิ้นเท่านั้นเอง เราชอบกินบอกไปแล้วนะฮะ ส่วนชื่อม้าชื่อว่าเบซิเบนนะฮะ ส่วนจิ้นชื่อว่าพลอยนะฮะ อย่าลืมไปติดตามช่องจิ้นผมให้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการคำถามนะฮะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ สองร้อยเจ็ดสิบ ซับที่มีให้นะฮะ ทุกๆคนขอบคุณมากๆเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れない。